รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ททบ ห้า ร่วมกับบริษัทไทยเซฟจำกัด ใหม่ Being Body Line น้ำดื่มสะอาดน้ำดื่มสิงห์ ผลิตภัณฑ์บำรุงผิวหน้า yura yura ความลับของความสวย เสนอ อืม DELICIOUS อร่อยครบสูตร
โอ้ยรองเท้าสวยแฮะ
โอ้โห
อ่าสวัสดีค่ะ คุณผู้ชมค่ะ
สวัสดีค่ะ
พบกันเช่นเคยวันอังคารเวลาประมาณสี่โมงครึ่งอย่างนี้กับรายการ อืม DELICIOUS อร่อยครบสู
อืม DELICIOUS อร่อยครบสูตรอ่า
ตรนะ เราอยู่ที่ไหนบอกคุณผู้ชมหน่อย
เราอยู่ที่เดอะคริสตัลพาร์คค่ะ เรียบทางด่วนเอกมัยรามอินทรานี้เอง
อ่า ใช่ ที่นี่เนี่ยนะคะ มีของเยอะแยะนี่ยังเดินไม่ทั่วเลยนะคะ
โอ้ใช่ใช
เดี๋ยววันนี้
่
แน่นอนต้องมีอะไรอะ
ฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเจอคนรู้จักเดี๋ยวก่อน
คะ เอาคุณพี่น้อง
ท่านไม่เห็น นี่อนุโมทนาบุญ
เอารับไปเลยค่ะสาธุสาธุสาธุ
โอ้โหนะเออขอให้ได้ในสิ่งที่ตัวเองไปทำมาร้อยพันล้านเท่า
จริงโอ้โหให้ทุกคนได้ด้วย
เออดีจัง
อย่าคุย อย่า
แหม่เจอคนรู้จักมักคุ้นอย่างพี่หนุ่มแหม่มและคุณบ๊อบบี้ คู่รักอารมณ์ดี ดูคุณพี่ตั๊กของเราจะมีความสุขนะคะ เห็นด้วยไหมคะคุณผู้ชม
น่าจะถ่ายรูปไปลงอินสตาแกรมหน่อยดิเออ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 
นี่ไงมาสิ
สนับสนุนโดย ใหม่ Being Body Line มีใยอาหาร หนึ่งหมื่นสามพัน มิลลิกรัม น้ำดื่มสะอาดน้ำดื่มสิงห์ yura Pinkish White ทรี in วัน เพื่อผิวหน้าเนียนกระจ่างใส มีจำหน่ายที่วัตสัน ท็อปส์ แม็กซ์แวลู และ Home Fresh Mart
เนี่ยนี่มั้ยสไปเดอร์แมน
เสื้อพงเสื้อผ้า
นี่เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้กระเป๋าเขาทำเขาทำแบบเสื้อเห็นไหม
เออเนาะ
อืม
พี่ตาขาก่อนที่เราจะไปหาอะไรอร่อยๆทานเดี๋ยวเรามาหาที่นั่งคุยกันก่อนดีกว่าเอ้
อืม อืม นี่ไงยืนอยู่แล้วไงจะนั่งก็นั่งได้เลยนะทำไมมีอะไรจะคุยอะไรกันเยอะแยะจ๊ะ
ย อ๋อก็ได้ก็ได้อ่ะอ่ะ คือว่าเรื่องนี้ค่ะเป็นเรื่องที่เหมาะกับพี่ตั๊กมากแล้วก็คุณผู้ชมทางบ้านด้วย
เหรอ
คือว่าช่วงนี้เป็นช่วงปิดเทอม
อืม
แล้วคุณพ่อคุณแม่หลายๆคนนี่เขาคงพาลูกไปทำกิจกรรมในฐานะที่พี่ตั๊กได้มีลูกสาวเนอะพาน้องน้ำตาลไปทำกิจกรรมอะไรในช่วงปิดเทอมบ้าง
ใช่ เออทำไมเด็กไทยเนี่ยนะเวลาปิดเทอมปุ๊บเนี่ยมันจะต้องทำกิจกรรมไม่รู้นะเพราะว่าเราเรียนน้อยไปป่ะ
เออ อ๋อพี่ตั๊ก ไม่หรอกมั้งแบบว่าเป็นช่วงเวลาเด็กรีแลกซ์ไงเอออาจจะแบบ
หรือยังไงเออ เหรออย่างงี้ ถ้าถามพี่เนี่ยนะเอ่อถ้าน้ำตาลปิดเทอมก็
ค่ะ อืม
จะไป สมัยเด็กก็เรียนเปียโน
อืม โอ้โฮ
เรียนว่ายน้ำ
โอ้
เรียนพิเศษแต่ปัจจุบันนี้ก็เน้นพิเศษอย่างเดียวเพราะกำลังจะเข้ามหาวิทยาลัยเห็นไหมยังไงปิดเทอมหรือหยุดเสาร์อาทิตย์ก็ยังต้องเรียนอยู่ทำไมเหรอเกี่ยวอะไรกันล่ะ
อือๆ อืมเออ ใช่ๆ อืม ๆ อันนี้ก็เป็นแนวทางไงคะ
อืม
เดี๋ยวเราไปฟังแนวทางของคุณพ่อคุณแม่กันบ้างดีกว่าว่าปิดเทอมเนี่ยเขามีกิจกรรมอะไรให้ลูกทำกันบ้างค่ะ
โอ้ดีค่ะ
อืม
ตั้งใจว่าจะส่งหลานเข้าแคมป์ นะฮะเข้าแคมป์ ไป อยู่กับได้มีเพื่อน เด็กจะได้มีประสบการณ์ได้เรียนรู้ จากวิถีชีวิต
อ๋อก็จะพาไปเที่ยวที่ต่างจังหวัดค่ะแล้วก็อาจจะไปทะเลบ้างแล้วก็ก็เขาจะได้ผ่อนคลายที่เขาได้เรียนมาตลอดทั้งเทอมนี้ค่ะแล้วก็ เขาก็ได้ พักผ่อนไปในตัวแล้วก็ครอบครัวก็จะได้อยู่ร่วมกันพ่อแม่ลูกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ตั้งใจจะให้น้องดนตรี นะคะด้านเปียโนค่ะปกติน้องก็ได้เรียนเสริมด้านเปียโนตรงนี้มาอยู่แล้วค่ะจุดประสงค์เนี่ยคือคุณแม่ต้องการให้น้องเนี่ยมีการพัฒนาทางด้านสมองทั้งซีกซ้ายและซีกขวาเนี่ยให้มัน balance กัน จากวิชาการแล้วแล้วก็มาบันเทิงกีฬาดนตรีเนี่ยค่ะ
น้องต้นข้าวเขาเป็นนักกีฬาไอซ์สเก็ตนะคะ ก็จะมีซ้อมแล้วก็มีเปียโนที่บ้าน ก็จะเป็นวันหยุดก็จะมีไปเที่ยวบ้างบางครั้งอะค่ะ ช่วงปิดเทอมนี้ก็อยากจะให้พักผ่อนแล้วก็ให้เขาเล่นกีฬาที่เขาชอบอะค่ะ
อ๋อคือช่วงปิดเทอมก็จะมีอยู่สองส่วนส่วนหนึ่งคือส่วนที่ให้เขาออกกำลังอาจจะพาเขาไปว่ายน้ำไปเที่ยวไปอะไรอย่างเงี้ยนะอีกส่วนหนึ่งก็ปลูกผักที่บ้าน เอาไว้ทานกันเองก็จะได้ออกกำลังก็ได้ได้อยู่กับต้นไม้ดอกไม้ด้วยเอ่อการทำกิจกรรมหนึ่งก็คือได้ใช้เวลาร่วมกันสองก็คือใช้เวลาตรงนั้นนี่แหละในการสั่งสอนลูกได้เพราะว่าบางทีจะไปใช้เอาตอนที่กำลังคุยกันหน้าสิ่วหน้าขวานบางทีเขาอาจจะไม่ค่อยฟังแต่ว่าพอทำกิจกรรมไปด้วยกันค่อยๆสอนเข้าไปเนี่ยดูว่าช่วงนั้นจะเป็นช่วงที่เขาจะรับได้ง่ายขึ้น
อื
ขอบคุณคุณพ่อคุณแม่ทุกท่านค่ะ
ม
ก็ถือว่าได้ประโยชน์มากเลยทีเดียวนะคะสำหรับในช่วงปิดเทอมแบบนี้จริงๆ
ค่ะ
ทุกกิจกรรมที่คุณพ่อคุณแม่บอกมาน่าสนใจทั้งนั้นแต่อันนี้ฝากไว้นิดหนึ่งนะคะต้องต้องคือเราเคยเจอจากประสบการณ์ตัวเองบางทีคุณพ่อคุณแม่อยากให้ลูกทำอยากให้ลูกเรียนโดยไม่รู้ว่าลูกอาจจะไม่อยากเรียนก็ได้
อืม อือฮึ เออๆใช่ ๆเด็กบางคนไม่ชอบไง
นะคะกับหรือไม่อยากทำกิจกรรมมันนั้นแล้วก็ไปยัดเยียดให้เด็ก
ค่ะ อืม
แทนที่จะได้ประโยชน์มันก็อาจจะได้โทษเพราะว่าเคยเป็นเหมือนกันลูกสาว
อืม อืม
บอกเออเรียนว่ายน้ำไอ้ลูกสาวค่าค่าค่าเป็นนักว่ายน้ำเอ๊ะแข่งทีไรได้ทุกที่สองทุกทีไม่ก็ได้ที่หนึ่งแล้วทีถามเป็นอะไรแล้วพอโตเราถึงได้รู้ว่าคุณแม่ให้หนูพูดตรงๆนะหนูอ่ะไม่ชอบว่ายน้ำหนูกลัวตัวดำแล้วหนูไม่อยากเป็นแข่ง้
คือยังไง? เออ ๆ เออๆ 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 โอ เออ
เราเลยรู้เลยบางทีเราไปยัดเยียดเด็กมากเพราะงั้นดูว่า
ใช่
ลูกหลานของเราเหมาะกับกิจกรรมหรือสิ่งที่เขาทำเหมาะกับประเภทไหนเราให้เขาเรียนดีไหมนะเออ
ดีค่ะโอ้โฮ
ตรงนี้ต้องขอบคุณนะคะสำหรับ Being ทุกสูตรอร่อยมีประโยชน์สดชื่นจนคุณรู้สึกได้
และน้ำดื่มสาด น้ำดื่มสิงห์ค่ะ
ค่ะ
สวยครบสูตรสนับสนุนโดย Yura Beauty Sunscreen three in one เอส พี เอฟ สี่สิบ พี เอ บวกบวกบวก มีจำหน่ายที่วัตสัน ท็อปส์ แม็กซ์แวลู และ Home Fresh Mart
อ่ะมาถึงช่วงนี้นั่งกันซะบ้าง
อืม
yura สวยครบสูตรนะคะช่วงนี้สังเกตไหม
ค่ะ ว่า
หนังหลุดบ้างยัง
โอ้โฮ ถ้าพูดถึงเรื่องนี้อากาศเลยพี่ตั๊กโอ้โฮ
อากาศเป็นไงล่ะโอ้โหช่วงนี้อากาศร้อนมากคุณผู้ชมร้อนไหม
มัน มันไม่ใช่ร้อนมากธรรมดา มันมาก ๆ ๆ หนังนี่แทบจะกระเด็นปริออกมาเลยโอ้โฮ
จะกระเด็นออกมาได้ดูคุณพี่สิมาลายเสือเลยละ
เออเนาะนี่ไง
เอ๊ะนี่เสือหรือสิงโตหรืออะไร
เสือ เสืออุ๊ย
โอเค เสือใส่เสือแล้วแขนยาวอีกเห็นไหมฮะมันร้อนมากเลยต้องดูแลผิวนะคะ
<chuckles> ค่ะ เออ ใช่ อืม
เอองั้นช่วงนี้นำเสนอเรื่องนี้ดีกว่า
ค่ะ
ช่วงนี้ของเราจะนำเสนอห้าผลไม้สุดชื่นใจคือกินแล้วมันชื่นใจมากเลยในหน้าร้อน
อ๋อ ดีจังเลยอะ
นะ เรามาดูสิคะว่ามีอะไรบ้าง
ค่ะ
อากาศร้อนตับแลบแสบผิวขนาดนี้ เรามาหาผลไม้กินดับร้อน แถมพ่วงด้วยคุณประโยชน์มากมายกันดีกว่าค่ะ ห้า อย่างที่จะแนะนำก็มีดังนี้ค่ะ อย่างแรกคือแตงโม ผลไม้ที่มีน้ำประกอบอยู่เป็นจำนวนมาก ทำให้เรารู้สึกสดชื่น แถมยังช่วยลดอาการไข้ คอแห้ง บรรเทาแผลในปาก อีกทั้งมีเบต้าแคโรทีน กินแล้วผิวพรรณดีไม่แก่ก่อนวัยด้วยนะคะต่อมาคือแตงไทย ในแตงไทยจะมีคาร์โบไฮเดรต แคลเซียม ฟอสฟอรัส วิตามิน เอ และวิตามินซี เนื้อของแตงไทยมีฤทธิ์เย็น จึงช่วยดับกระหายได้เป็นอย่างดีค่ะ อย่างที่สามคือมะพร้าว น้ำมะพร้าวเป็นน้ำผลไม้ที่ดีที่สุดชนิดหนึ่ง มีแร่ธาตุที่ร่างกายต้องการครบถ้วน มีไขมันที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกาย ทั้งนี้ยังเป็นประโยชน์ในการขับสารพิษและชำระล้างร่างกายด้วยค่ะต่อมาคือส้มที่เด่นที่สุดคือให้วิตามินซีสูง นอกจากนี้ยังมีแคลเซียม วิตามิน เอ บี โพแทสเซียม แคลเซียม ใยอาหาร ฟอสฟอรัส เหล็ก ดังนั้นจึงไม่แปลกค่ะที่เวลาทานส้มเราจะรู้สึกสดชื่นกระปรี้กระเปร่าขึ้นมาในทันที สุดท้ายอย่างที่ห้าคือมะม่วง เป็นผลไม้ที่อุดมสมบูรณ์ไปด้วยแหล่งของวิตามิน เอ วิตามินซี ที่สำคัญมะม่วงยังช่วยให้ภูมิคุ้มกันของเรามีความแข็งแรงเพื่อเป็นเกราะป้องกันเชื้อโรคไม่ให้เข้าสู่ร่างกายของเรานั่นเองค่ะ
อุ๊ย ตายแล้วอย่างงี้
ชื่นใจไหม
ต้องไปหาติดบ้านแล้วล่ะค่ะ
โอ้โหแตงโมแตงโม
จะได้แบบสดชื่นในหน้าร้อน
ของชื่นใจทั้งนั้นเลยแล้วรองชื่นใจจริงๆคนเราบางทีหน้าร้อนบางทีมันโกรธกันเลยนะ
อืม ใช่ ๆเออๆ
ร้อนอารมณ์เสียนะหงุดหงิดนะกินเข้าไปผลไม้ดีๆบ้านเรา
เนาะ จะได้เย็นใจด้วยนะคะ
นะคะถึงคำถาม
อะ ดีเลยค่ะ เมื่อกี้เราบอกไปแล้ว ห้า อย่าง เอาเป็นว่าง่ายๆ
อันนี้เกี่ยวอะไรไหม
<chuckles> อะไรคะ อุ๊ย อันนี้เกี่ยวค่ะถ้าอยากรู้ต้องฟังให้ดี
เกี่ยวเกี่ยวอ่า อ่าคำถาม
<laughs> ให้บอกชื่อผลไม้ที่ทำให้เรา ที่เรานำเสนอวันนี้ ที่จะกินในหน้าร้อนและสดชื่น เมื่อกี้เราบอกไป ห้า อย่างใช่ไหมพี่ตั๊กคะ
ห้าอย่าง
ให้คุณผู้ชมบอกมาแค่ สอง อย่างเท่านั้น
อู้สองอย่างลองเลือกมาสักสองอย่างสิคะว่ามีอะไรบ้างในหน้าร้อนที่กินแล้วมันสดชื่นใจ
เอ อ ถูกต้อง ถ้าตอบถูก
ถ้าตอบถูกหลังจากเลิกรายการหมุนมาเลยนะคะตอบตอบถูกนะคะเราจะมีรางวัลนี่เลย หมอนน่ารักกุบกิบสีแดง
<laughs>
คู่กับ
ค่ะ
Yura Beauty Sunscreen three in one สองรางวัลนี่หนึ่งรางวัลเอาไปคู่หนึ่งเลย
อืม โอ้ โอ้โห
ให้สองรางวัลเลย
พิเศษมากๆเพราะอะไรคะ
เพราะอะไรรู้ไหมถึงต้องแจกกันแดดเพราะว่าหน้าร้อนนี้
อ๋อหน้าร้อน
หนังหน้าสวยงามของท่านอาจหลุดได้ ถ้าคุณผู้ชมไม่ทาครีมกันแดด
ถูกต้องค่ะ
ต้องทาครีมกันแดด เรามอบให้เลยนะคะ
อืม
Yura Beauty Sunscreen three in one เอส พี เอฟ สี่สิบ พี เอ บวกบวกบวกมอบให้คู่กับหมอนเลยสองรางวัลค่ะ
อืม ใช่แล้วค่ะ
อืม
สำหรับช่วงนี้นะคะต้องขอขอบคุณผลิตภัณฑ์บำรุงผิวหน้า yura yura ความลับของความสวยค่ะ
ค่ะ
ติดตามข่าวสารและร่วมสนุกกับผลิตภัณฑ์บำรุงผิวหน้า yura yura ความลับของความสวยได้ทางเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท yurathailand ดอท คอม และทาง ดับเบิลยู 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 ดอท Facebook ดอท คอม สแลช yura ดอท ไทยแลนด์ หรือ search คำว่า yura ค่ะ อืม delicious อร่อยครบสูตร อืม delicious อร่อยครบสูตร สนับสนุนโดย ดำหยาบเฟื่อนเท่ากับดี ยาสีฟันสมุนไพรดอกบัวคู่ พลอยใสกาแฟปรุงสำเร็จชนิดผงผสมคอลลาเจน
โอ้ย
นี่ยายไหม
คะ
ที่นี่เนี่ยมาบ่อยป่ะ
โอ้ยมาสองครั้งเองพี่ตั๊ก
โอ้พี่ก็มาไม่บ่อยนะถือว่าร้านรวงเขาเยอะมากเลยว่าแต่ว่า
เสื้อผ้าที่นี่สวยมาก
เสื้อผ้าเยอะใช่ไหมเออ่เดี๋ยวจะต้องช็อปซะหน่อยเอ๊ะแต่ว่าเราจะไปปักหลักกินร้านไหนดีเพราะว่าร้านเยอะมากเลย
ใช น่าช้อปปิ้ง โอ้ยพี่ตั๊กขาพูดถึงข้างในก็มีนะเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันข้างในไหม
ฮะ เออ เหรอถ้างั้นเดี๋ยวเราไปดูข้างในแล้วลองขึ้นไปข้างบนด้วยปะ
นะ ดีเลยค่ะใช่
เอ๊ะว่าแต่ว่าเราจะกิน้ร้านไหนดีมีร้านตั้งเยอะอ่ะฮะ
โอ อุ้ย ขึ้นข้างบนเลยดีกว่ามีอาหารญี่ปุ่นด้วย
เอาไงดี ญี่ปุ่นด้วยส้มตำก็มี
โอ้ยน่ากินทั้งนั้นเลย
จริงเราน่าจะมาบ่อยๆนะ
นี่นี่นี่ มีขนมหวานด้วยพี่ตาขามีมาการูน <laughs> โอ้ยเยอะแยะไปหมด
อุ้ยเห็นขนมหวานไม่ได้เลยเออเออ เพียบเออหลายร้าน
โอ้โห
ถ้าร้านนี้จะเป็นแนวสลัด
อ่าอ่าโอ้โห
อันนี้ก็โอ้โหอันนี้ก็น่ากินแต่ว่าช่วงนี้ลดแป้ง
ตายแล้วตายแล้ว อ๋อ
ช่วงนี้ลดแป้งหน่อย
เดี๋ยวไว้โอกาสหน้าโอกาสหน้า
เอาร้านนี้ไหม
เออ
Zooki by Zood ให้ซูกินี่ซูกี้ป่ะ
มันสุสุกี้เอาได้นะพี่นี่ไงคะสุดยอดสุกี้แต้จิ๋วสูตรโบราณ
นะนะ เออ แต้จิ๋วนะเออถ้าทางมีเมนูหลายแบบด้วยอ่ะ คุณพี่เลือกร้านนี้แล้วคุณน้องล่ะเอาเลยเอาเลย
ดีเลยค่ะ <laughs> เข้ากันเลยค่ะ
ร้านสุกี้เองเนี่ยนะครับก็เป็นสุกี้สูตรกวางไอสูตรโบราณ ฝีรสฝีมือแม่ครับสูตรทุกอย่างเนี่ยมาจากคุณแม่ผม เบื้องต้นเนี่ยเพราะว่า แต่เดิมเนี่ยคุณแม่ก็มีสูตรที่บ้านเราทำกินกันมา กันมาตั้งแต่เด็กแล้วบรรยากาศร้านก็จะเป็นอะไรที่มันสบายๆครับเพราะว่าผมพยายามจะ represent ความเป็น ความความความเป็นรสมือแม่ความเป็นรสมือแม่ของผมเนี่ยให้เขามาเสิร์ฟ ทุกคนจะเข้าไปเหมือนกับที่กินที่บ้านผมเพราะฉะนั้นจะสังเกตได้ว่าจากอาหารจากเมนูทุกอย่างเนี่ยจะเป็นอะไรที่ง่ายๆเป็นอาหารบ้านๆทำให้รู้สึกว่าอันเนี้ยแม่ผมคนทำ
อืม
มา จัดเต็มจัดเต็ม
ค่ะ
เออนี่ ร้านเขารู้สึกนั่งสบายเหมือนกันนะคือปกตินะเราจะเห็นว่าร้านสุกี้ส่วนมากก็จะเยอะโอ้โหนั่งกันเต็มแน่นไปหมดเลยนะคะควันขโมงโฉงเฉงแต่ร้านเนี่ยเนี่ยจัดแบบสะอาดสะอาดน่ารักมองอะไรจ๊ะ
เอ้า โหพี่ตาขานี่มองหาค่ะหิวแล้วจะมองหาเมนู
โอ้ หิวอ่าอ่าอ่าแหม
พี่คะขอเมนูหน่อยค่ะอุ้ย
เออร้านก็น่านั่งอ้าวสวัสดีค่ะมามา
ค่ะ
เออที่นี่เนี่ย
เออ
มีหม้ออันนี้หม้อสุกี้ใช่ไหมคะเออนะนะเขามีหลายแบบนะนอกจากจะเป็นสุกี้ที่เราจิ้มจิ้มจุ่มจุ่มกันแล้วเนี่ยก็จะมี
อืม อุ้ย
อาหารเลือกหลายอย่างแล้วเขาก็บอกด้วยนะว่า น้ำจิ้มสุกี้เนี่ยก็จะเป็นแบบสูตรโบราณมีเต้าหู้ยี้เกิดทันไหม
โอ้โอ้ไม่ทันไม่ทันน้องทันแต่น้ำจิ้มแดงๆแล้วล่ะ
เหรอ ถ้าโบราณนี่ก็ต้องเป็นเต้าหู้ยี้ค่ะถ้าทางเอางี้
ใจแล้ว
คุณพี่เลือกอันนี้ละกัน
อืมอืม
สุกี้หม้อหินเดือดปุดปุด
อุ้
โอ้โหท่าทางจะอร่อยมีน้ำจิ้มด้วยนะแล้วคุณน้องคุณน้องเลือกอะไรคะ
ย งั้นเดี๋ยวแม่ขอเอาแห้งๆดีกว่าค่ะอันนี้เลยค่ะขนมปังหน้าหมูกรอบด้านเดียวนะคะ
อุ้ยมีขนมปังหน้าหมูกรอบด้านเดียวแล้วก็สุกี้หม้อหินเดือดปุดๆนะคะเราเลือกนะคะเดี๋ยวไปดูกันว่าทางร้านจะ
ด้านเดียวค่ะ ปูดปูด
recommend อะไรค่ะ
อืม
สำหรับสองเมนูที่ผมจะ recommend ให้พี่ตั๊กกับน้องยายไหมได้ลองได้ลองนะครับก็คือเนื้อพริกไทยดำกระทะร้อนอันแรกเนี่ยเนื้อพริกไทยดำกระทะร้อนเนี่ยเป็นสูตรพิเศษเป็นสูตรลับของแม่ผมเลย ที่ทำมากินกันมาตั้งแต่เด็กฮะแล้วอร่อยอร่อยมากครับกับเกี๊ยวซ่าซอสเผ็ดแบบเกาหลีครับซอสเผ็ดเนี่ยก็เป็นซอสพิเศษเพราะว่าเรามีเรามีเชฟ ที่เป็นคนญี่ปุ่นที่คอยที่คอย develop พวกสูตรอะไรพวกนี้ให้อยู่แล้ว เป็นสูตรพิเศษของทางร้านครับ
มาแล้วมาแล้วอู
โอ้ยสม้ชื่อปุดปุดมาก
ปุดปุดหอมมากเลย
ตายแล้วอ่ะ
โอ้อันนี้อันนี้เป็นหินเหรอคะ อ๋อเป็นหม้อหิน อ๋อนี่มันจะสูตรโบราณอุ้ยทำไงอ่ะน้ำลายมันออมาตรงเนี้ย
โอ้ใจ อืม
อ่าน่าทาน
โอ้โอ้อันนี้ของน้องอาจารย์
ร้อน
โอ
เนื้อพริกไทยดำกระทะร้อนกับเกี๊ยวซ่าซอสเผ็ดแบบเกาหลีเนี่ยอันนี้คือคุณจีโร่ทางร้านเป็นคน
้ อืม
recommend ไงลุยลุยลุย
ขนมปังหน้าหมูกรอบหมูกรอบด้านเดียวของน้องเลิศมากจ้าค่ะ
ใช่ไหม อืมอันนี้อันนี้ไม่มันอืมอืมอืม
แล้วเนื้อขนมปังกรอบ อืมไม่แฉะด้วยคุณผู้ชมอร่อย
อืมอืม อันนี้เนื้อพริกไทยดำใช่ไหม
เนื้อเนื้อ ค่ะ
อันนี้แหละค่ะที่ทางร้าน recommend
อร่อยมาก
แปดมือแปดมือแปดมือ
อืม
หลังจากที่เราแบบแซ่บซ่ากันไปเรียบร้อยอร่อยมากค่ะคุณผู้ชมแหมดิฉันก็ลดความอ้วนเกือบตายนะ
อืม โอ้ต้องเช็ดปากเช็ดปาก
เออต้องมาตายร้านนี้ละ
<laughs>
และตอนนี้ ดูสิมันเกลี้ยงไปเยอะนะ
เออใช่
ไม่น่าเชื่อเลยว่าหญิงร่างเล็กหน้าตาดีสองคนเนี่ยจะรับประทานกันเยอะขนาดนี้
ก็ของเขาอร่อยจริงๆพี่ตั๊ก
ใช่ไหม อ่ะมาถึงคราวที่เราจะต้องกดไลค์แล้วล่ะค่ะให้ยายไหมเลือกก่อนแล้วกันว่ายายไหมจะเลือกอะไรในวันนี้กดไลค์ให้กับ
ค่ะ ก็ได้ เพราะฉะนั้น วันนี้ใหม่จะกดไลค์ให้กับเมนูเกี๊ยวซ่าซอสเผ็ดแบบเกาหลี
อ่าและ ไม่เหมือนกับคุณพี่วันนี้คุณพี่กดให้กับสุกี้หม้อหินเดือดปุดปุด
อ้าวพี่ตั๊กคะ
ไม่ตรงกันแน่นอน
เออ
เออ
เอางี้เอาไงดีล่ะ
เอาเอางี้เอางี้เสียสละอีกทีก็แล้วกันเอาเป็นว่า
อ่าอ่าอ่า อ่า คุณพี่เสียสละหรือเปล่าคะ
คุณพี่ คุณพี่สิคุณน้องสิคุณน้องสิ
เอาเหรอ
คุณน้องเสียสละเอางี้
อ่าอ่า
เรามาดูกันเดี๋ยวเราจะไปเปิดครัวของ Zooki by Zood นะคะไปเปิดครัวดูว่าสุกี้หม้อหินเดือดปุดๆเนี่ยเขามีขั้นตอนการทำยังไงนะคะคุณผู้ชมอาจจะทำทานเองที่บ้านหรือจะแวะมาชิมที่ร้านก็ได้นะคะ
เออ อืม ค่ะเอาละเดี๋ยวน้องจะไปไขความลับ
อ่ะ เดี๋ยว เข้าครัวไปบ้างเออขอบคุณค่ะสำหรับพลอยสายกาแฟปรุงสำเร็จชนิดผงผสมคอลลาเจน
อ่าอ่าอ่า และผลิตภัณฑ์ดอกบัวคู่ค่ะน้องไปไขความลับ
ค่ะ
อืม delicious อร่อยครบสูตร อืม DELICIOUS อร่อยครบสูตร สนับสนุนโดย เนรมิตมื้อพิเศษง่ายๆกับคนที่คุณรัก ด้วยสปาเกตตี้ซีพี yura Super Corrective Serum นวัตกรรมใหม่เพื่อผิวกระชับเรียบเนียนและดูอ่อนเยาว์โทร ศูนย์สอง เจ็ดสองหนึ่ง สามห้าห้าห้า เลือกกันมาแล้วสำหรับเมนูที่สองสาวชื่นชอบและกดไลค์ ถึงแม้ครั้งนี้จะไลค์ต่างกัน แต่ทั้งสองสาวก็สรุปและลงความเห็นว่าเมนูที่อยากให้ทางร้านได้ปรุงโชว์นั่นก็คือเมนูสุกี้หม้อหินเดือดปุดๆนั่นเอง ตอนนี้น้องยายไหมเธอก็พร้อมแล้วที่จะบุกครัวปรุงเมนูนี้กับเชฟของทางร้านค่ะ ไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ
พูดถึงก็พูดถึงหม้อหินก่อนดีกว่าเชฟค่ะ หม้อหินนี่ท่านได้แต่ใดมา
หม้อหินที่ได้จากไหนคือ ทางร้านเราก็ได้คิด เมนูที่เป็นสุกี้แต่อยากจะคิดอีกอย่างหนึ่งสุกี้ที่ใส่ถ้วยธรรมดามันจะดูธรรมดาไปไม่ไม่ร้อน
อ่าฮะ ค่ะ อืม
แต่เราก็ไปหาหม้อหินมา
อ๋อ
หม้อหินทำเป็นหินแท้ๆนะครับเพื่อจะได้ความร้อนที่ ร้อยองศาและ ร้อนนานและหอมหอมยิ่งขึ้นนะครับ
ค่ะ อืมฉะนั้นเนี่ยก่อนเสิร์ฟเราก็ต้องมีการแบบว่าทำให้หม้อหินนี้มันร้อนก่อนใช่ไหมคะ
ใช่ครับต้องเผาไฟก่อนครับผม
งั้นเดี๋ยวเรามาดูส่วนผสมกันก่อนละกันค่ะ
ครับผมเรามีหมูหมัก
อ่ะ
ผักกาดขาวแครอทผักบุ้งจีน
โอ้
แล้วก็ต้นหอมขึ้นช่ายวุ้นเส้น
วุ้นเส้น และในนี้เราก็จะมีไข่ไก่
แล้ว ใส่น้ำมันพืชนะครับ ตามด้วยกระเทียมนะครับ
ค่ะ
ผัดให้หอมนะครับ ตามด้วยหมูหมักนะครับ เราเอาน้ำซุปเติมนิดหน่อยนะครับ ตามด้วยผักนะครับ
ค่ะผัก
ผัดเข้าให้เข้ากันนะครับ แล้วก็ตามด้วยน้ำซุปนะครับ ตามน้ำจิ้มสุกี้เป็นสูตรของทางร้านนะครับ แล้วตามวุ้นด้วยวุ้นเส้นนะครับ
ค่ะวุ้นเส้น สุดท้ายก็ ไข่ไก่ใช่ไหมคะนี่ค่ะอืม
ครับ
A sudden motion made me skip. Now we're into a brand new trip. Everybody was kung fu fighting.
เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับสุกี้หม้อหินเดือดปุดๆนะคะ
So true that once turned all my gray skies blue.
อืม
แหมคุณผู้ชมคะวันนี้เป็นไงล่ะ ท้องเทิงตึงเลยดังปกปกปกอร่อยอร่อยแวะมาชิมกันได้นะคะ
ร้านนี้ อร่อยจริงๆค่ะ
Zooki by Zood
อ่า
นะซูดเลยนะคะ
โอ้ยแซ่บแน่นอนนะคะค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ต้องขอขอบคุณนะคะสำหรับร้าน Caferio by Spree ด้วยนะคะ
ค่ะและต้องขอบคุณสำหรับ The Crystal Park ที่นี่นะคะ
อืม
คุณผู้ชมแวะมาได้นะโอ้โหมาเดินช้อปปิ้งมีอาหารอร่อยอร่อยทานหลายร้านเลยทีเดียว และ
ค่ะ
ที่ขาดไม่ได้ต้องขอบคุณสำหรับผลิตภัณฑ์ซี
ซี พีซี
พี
พี เติมชีวิตที่ดีค่ะ
ค่ะขอบคุณมากนะคะ ผู้อุปถัมภ์รายการของเรานะคะเอาละค่ะ
อืม
คุณผู้ชมคะคงจะต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนแล้วก็อย่าลืมอืม DELICIOUS อร่อยครบสูตรจะมาพบกับคุณผู้ชม วันอังคารเวลาประมาณสี่โมงครึ่ง
ใช่ค่ะทางช่องห้านะคะ
นะคะ ทางช่องห้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ไป